ก็ดูแล้วแหละ แต่ว่ายัง จะปล่อยเมื่อถึงเวลาอาจารย์จะปล่อยให้
อืม
ครับ
รอเวลารอฤกษ์
คิดว่าน่าจะวันที่ 24 แต่ต้องดูฤกษ์อยู่ยาเพราะว่าการเขียนของอาจารย์มันไม่เหมือนคนอื่น
วัน
ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราจะปล่อยตอนไหนมันจะมีอะไรมาทำให้เราปล่อยเอง
อืม
ก็คือตัวเลขที่อาจารย์จะปล่อยมันเหมือนกับว่า ถ้าถึงเวลาที่เราจะปล่อยเราก็ปล่อยไป แต่อาจารย์ไม่มีความลับกับลูกศิษย์แน่นอน
วันที่24
จ้ะ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้ได้เดินมาทางมาที่บ้านอาจารย์แซมนะครับอาจารย์แซม เลขเข้านับไม่ถ้วนนะครับอาจารย์แซมใน FC นี่รถคันนี้นะครับหันก้นใส่ บ้านอาจารย์แซมเลยครับ ในเด้อ FC นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับอาจารย์แซมด้วยกันเด้อ FC ทุกคนทุกท่านอาจารย์แซม เลขเข้านับไม่ถ้วนนะครับไม่รู้กี่งวดนะครับจนอยู่ไม่ได้บางทีต้องหนีไปนะครับเดี๋ยวเราไปตามอาจารย์แซมด้วยกันครับ
เก่ง
ครับ
ก็เป็นนั่งสมาธิเอา
นั่งสมาธิเอา
เพราะว่าอาจารย์ฝึกกรรมฐานได้อภิญญาตั้งแต่ตอนช่วงอายุประมาณ 20 ประมาณ 19 20 แล้วก็ตัวเลขมันก็จะมาให้เราปรากฏเห็น ตามในนิมิตของอาจารย์ ไม่ใช่เลขที่อาจารย์ไปเอาเข้าทรงไม่ใช่อะไรนะ
ครับ
แต่เป็นเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเอา
อ๋อ
มันก็ได้มาติดติดกันหลายงวด จนอาจารย์ก็หนีไปพักหนึ่ง
นี่ไปต่างประเทศ
หนีไปอยู่ที่ภาคเหนือ
อ๋อ
แล้วก็กลับมาใหม่ กลับมาก็ มันก็มาโดน3ตัว 3ตัวก็ไม่รู้กี่งวด แล้วทีนี้คนมันก็เริ่มเยอะ ทีนี้ก็มีลูกศิษย์อาจารย์หลายๆคนที่เขาตามหาอาจารย์ก็มาเจออาจารย์อยู่ที่นี่แหละ
อ๋อค่ะ
มาเจอก็ ตอนนั้นก็ถูกกัน หลายงวดเนาะ แล้วก็ พอมาถึง YouTube เนี่ย น่าจะเป็นทีมแรกที่มาเจออาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เปิดหัวให้ 02
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็ถูกมาตลอดเลยไม่มีผิด
ไม่มีผิดเข้ามาตลอด
ไม่มี
งวดนี้ก็น่าจะถูกอีกนะครับเนาะอาจารย์
อันนี้อาจารย์พูดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกฎของสวรรค์
อ๋อ
แต่งวดเมื่อกี้ก็เต็มเต็มใช่ไหมคะ258ใช่ไหมคะ
ทั้ง 57 58
57 58 บนล่างเลย
อืม 57 58บนล่างเลยนะคะเนาะ
แล้วงวดนี้อาจารย์ได้ตัวเลขหรือยังครับ
ปล่อยได้ยังเนาะค่ะอาจารย์
ปล่อยหรือยังครับ
ก็งวดนี้อาจารย์ ก็ดูแล้วแหละ แต่ว่า ยัง จะปล่อยเมื่อถึงเวลาอาจารย์จะปล่อยให้
อืม
ครับ
รอเวลารอิฤกษ์
ค ดว่าน่าจะวันที่ 24
วัน
แต่ต้องดูฤกษ์อยู่ยาเพราะว่าการเขียนของอาจารย์มันไม่เหมือนคนอื่น ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราจะปล่อยตอนไหนมันจะมีอะไรมาทำให้เราปล่อยเอง
อืม
อืม
ก็คือตัวเลขที่อาจารย์จะปล่อยมันเหมือนกับว่าถ้าถึงเวลาที่เราจะปล่อยเราก็ปล่อยไป แต่อาจารย์ไม่มีความลับกับลูกศิษย์แน่นอน
วันที่24วันที่ว่าทำพิธีบวงสรวงเหรอครับ
จ้ะ
ใช่วันที่ 24ทำพิธีบวงสรวง
อ๋อครับ แก้บน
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 ก็งวดเมื่อกี้ใครที่มางานของอาจารย์ก็
อืม
รู้สึกว่า ก็ได้ไปเยอะ เพราะว่าอาจารย์เขียนใส่ป้ายเลย เขียนใส่ป้ายก็ชูให้เห็นในทั้งงานนั่นแหละวันนั้น
ค่ะ
ครับงวดนี้ก็จะเขียนในป้ายเหมือนกันเหมือนเดิม
ก็อาจจะ
อาจจะแล้วแต่เนาะแล้วแต่ท่านจะเปิดให้เราเขียน
แต่ก็อาจารย์ไม่สามารถพูดได้ตัวนี้
อืม
ว่าจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของอนาคต
ครับ24เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างอาจารย์ครับ
ก็วันที่24เนี่ยจะมีกิจกรรมเหมือนกับว่าให้ ลูกศิษย์มาร่วมในพิธีงานอาจารย์ก็จะครอบเศียรให้ แล้วก็หดน้ำมนต์ให้เหมือนกับว่าใครที่มีความทุกข์หรือว่ามีหนี้สินเยอะมีอะไรก็ อยากเปิดในเรื่องของโชคลาภก็สามารถเดินทางมาหาอาจารย์ได้ที่นี่
ครับในวันที่24เนาะเริ่มตั้งแต่เช้าเนาะ
24เริ่มประมาณช่วงประมาณ6 โมงเป็นต้นไปถึง10 โมง
อ๋อ
พิธีของอาจารย์
6โมงเช้า
6 โมงเช้าใช่ไหมคะ
6โมงเช้า
ใช่แต่นับจากต่อนั้นก็จะเป็นพิธีพราหมณ์
อืม
จนถึงบ่ายน่าจะช่วงบ่าย
อ๋อพิธีของอาจารย์ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 โมง
เพราะว่า ลูกศิษย์คนไหนที่มาหาอาจารย์ก่อนอาจารย์ก็จะครอบเศียรให้ เหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับลูกศิษย์พอใครมาถึงปุ๊บอาจารย์เสริมให้ก็ กินข้าวอยู่ที่นี่ก็ได้ตามอัธยาศัย อาจารย์ก็จะแต่การมาหาอาจารย์ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการใช้จ่าย
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่จะไม่ให้มีการใช้จ่าย ใครมาก็มาด้วยใจ
ค่ะ
อาจารย์
ครับ
มาด้วยใจมาหาอาจารย์ได้ด้วยใจ
อาจารย์จะมีจิตสัมผัสได้นะครับโดยเฉพาะ ครูบาอาจารย์ดังๆอาจารย์ก็สัมผัสมาหมดเนาะ
ก็
ลง
อาจารย์เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา
อ๋อครับ
ตำบลสนามแจงอันนี้อาจารย์จะบอกนะว่าอาจารย์เนี่ยจะเป็นลูกศิษย์เหมือนเป็นสายนะแต่ครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านอาจารย์ปู่
อืม
ที่เป็นอาจารย์ปู่อาจารย์เองท่านอาจารย์ปู่สมหวังนวลสวรรค์
ครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยเคยไปมาหาสู่กันสมัยหลวงปู่สวง ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
อาจารย์ก็ทันช่วงนั้น
อืม
อ๋อ
ไปไปมามาหากันเพราะว่าเขาจะมีอภิญญาเหมือนกัน แต่ก่อนนี่หลวงพ่อกบเนี่ยท่านจะเสกเทียนเป็นทองเลยนะ
ครับ
เสกเทียนให้เป็นทองเลย
อืม
แล้วอาจารย์ปู่นี่ท่านก็เก่งเรื่องคนมาหาก็รู้หมด
อืมค่ะ
ท่านจะเก่งเรื่องอภิญญาอาจารย์ก็ไปฝึกสมาธิกับ ตอนช่วงปลายของชีวิต ไปอยู่ไปฝึกกรรมฐานแล้วอาจารย์ก็ไปบวชอยู่พักหนึ่ง
อาจารย์ก็เคยบวชด้วย
บวชแล้วก็ได้ธุดงค์
อ๋อ
ไปที่ทุ่งใหญ่นเรศวร ตอนที่อาจารย์บวชตอนนั้นแต่อาจารย์บวชเป็นเณรนะไม่ใช่เป็นพระ
ครับ
ก็ได้ติดตาม ก็ไป ธุดงค์อยู่ทุ่งใหญ่นเรศวรพักหนึ่ง
สิ่งที่ดลบันดาลใจให้อาจารย์เดินสายนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอาจารย์จนเดินสายมาทางนี้ทาง
ก็เป็นเพราะ บุญบารมีเก่าที่อาจารย์ทำมาหรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจ เพราะอาจารย์ว่าเราต้องช่วยเหลือคนตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องช่วยเหลือคนเหมือนกับว่าอาจารย์เป็นคนสงสาร บางทีอาจารย์จะสร้างบารมีเหมือนกับว่า ไม่รู้นะแต่มันเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือคนไป แต่อาจารย์ไม่ได้เอาอะไรนะจากลูกศิษย์ไม่เคยอยากได้
ครับช่วยเหลือคนเราก็มีความสุขแล้วมันแรงมีพลังเพิ่มขึ้นนะ
ใช่มี
ประมาณนี้เนาะ
เห็นเขาหมดหนี้สินก็เมื่อวานก็หมดหนี้กันเยอะเลย ตอนนั้นก็หมดหนี้หมดสินเยอะ
ครับวันนี้ก็ได้มาเปิดใจกับอาจารย์นะครับวันที่24ก็อย่าลืมเนาะอาจารย์ มาร่วมกัน
ถ้าใครที่จะมาร่วมงาน วันที่24ให้มาที่บ้านเกาะแก้ว
บ้านเกาะแก้ว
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 ไม่ใช่ที่นี่เหรอ
นะ
ตรงนี้แหละเนาะ
ที่นี่เหรอ
นี่แหละที่นี่บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
ก็เดินทางมาที่นี่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ดู
บ้านเลขที่อะไรอาจารย์ตอนนี้
บ้านเลขที่142
142
อยู่ตามทุ่งนาตามคลองเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่ บ้านเลขที่142หมู่1บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
ตามป้ายนี้เนาะครับแต่
ใช่ตามป้ายนี้เลย
อืม
ครั้งแรกที่
ถ้าใครไม่รู้ก็จับ GPS มาก็ได้
ครับ
จับ GPS มาพิมพ์คำว่า ไอ โรงเรียนบ้านเกาะแก้ว
โรงเรียนบ้านเกาะแก้ว
โรงเรียนบ้านเกาะแก้ว ก็จะมาถึง
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าเรามาถึงบ้านเกาะแก้วเราก็ถามว่าบ้านอาจารย์แซมไปทางไหน
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีคนรู้อยู่แถวนี้ลูกพี่จะรู้จักอาจารย์
ครับก็ อย่าลืม FC ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามอาจารย์แซมได้นะครับวันที่24นะครับเดี๋ยวเราจะ มีการถ่ายทอดสดหรือมีการถ่ายคลิปให้ FC ได้ชม ทั่วประเทศนะครับพร้อมๆกันวันที่24นะครับ
ส่วนแนวทางของอาจารย์ก็จะปล่อยวันที่24เนาะค่ะเนาะ
ก็ อาจจะเป็นวันนั้น
ค่ะ
แต่ก็
แต่ที่จริงอยาก
อาจารย์ก็จะไม่เคยพูดบอกลูกศิษย์ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนวันนั้นอาจารย์เขียนก็คือเขียนเลยขึ้นป้ายโชว์เลย
อืม
ตัวนี้แล้วแต่
อ๋อค่ะค่ะ
เวลาอันสมควรตามเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้อาจารย์จะไม่สามารถพูดได้
ครับ อาจารย์มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็อาจารย์ก็จะฝากบอกว่าท่านใดที่แสวงหาโชคลาภที่ชอบในเรื่องของโชคลาภ การสร้างบุญบารมีให้แก่ตัวเอง อาจารย์แนะนำว่าคนที่จะถูกหวยหรือว่าคนที่จะได้ลาภลอยนั้น คือคนที่ทำบุญโดยไม่ได้เตรียมการ คือเจอที่ไหนก็คือทำเลย ทำโดยไม่ได้เตรียมการไว้ ไปเจอที่ไหนก็คือทำ5 บาท10 บาทเราทำเลยอานิสงส์ของการทำทานนี่ เป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ บางคนมีบุญเก่าอยู่แล้ว มันเปิดให้เราแล้ว บางคนทำเลยก็คือส่งผลเลย ส่งผลเร็ว บางคนก็ยังไม่ส่งผลแต่ก็ทำไป แต่ว่าทุกอย่างมันจะตอบสนองมาหาเราแน่นอน เชื่ออาจารย์
ค่ะ
ครับ สาธุสาธุขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณ